เหรียญหนึ่งเพนนีของสหราชอาณาจักรนะครับ ปีผลิตก็คือปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเก้า นะครับ ซึ่งตรงกับ ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบสอง นะครับ ในรูปของพระเจ้าจอร์จที่ห้านะครับ สำหรับเหรียญดังกล่าวนี้ผลิตมาจากทองแดงนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญที่ใช้หมุนเวียนจริงในสมัยสงครามโลกครั้งที่หนึ่งนะครับ สิ้นสุดลงใหม่ๆนะครับ ถือว่าเป็นเหรียญประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจอย่างยิ่งนะครับสำหรับเหรียญนี้ ซึ่งด้านหน้าของเหรียญเป็น รูปพระบรม พระบรมรูปหันทางซ้ายของพระเจ้าจอร์จที่ห้านะครับ ผู้ซึ่งเป็นพระอัยกาก็คือปู่นะครับของควีนอลิซาเบธที่สองนะครับ ด้านหน้า ครับ และมีข้อความภาษาละตินรอบเหรียญนะครับ ซึ่ง ย่อมาจากคำว่าพระเจ้าจอร์จที่ห้าโดยพระคุณของพระเจ้า กษัตริย์แห่งชาวบริเตนทั้งปวงผู้พิทักษ์ศรัทธาและจักรพรรดิแห่งอินเดีย ซึ่งสะท้อนถึงยุคที่อังกฤษยังปกครองอินเดียอยู่นะครับ สำหรับด้านหลังนั้นนะครับ ด้านหลัง จะเป็นรูปเทพีนะครับ นั่งถือตรีศูลและโล่ลายธงชาติ ยูเนียนแจ็คนะครับ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์บุคลาธิฐานของเกาะอังกฤษนะครับ แสดงถึงความยิ่งใหญ่ทางทะเลนะครับ สำหรับ ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเก้า นะครับโรงกษาปณ์หลวงนะครับ หรือ Royal Mint นะครับ ในลอนดอนผลิตเหรียญไม่ทันนะครับ จึงมีการจ้างโรงกษาปณ์เอกชน ผลิตด้วยนะครับทำให้เหรียญปีนี้มีถึงสามบล็อกด้วยกันนะครับ บล็อกแรกนะครับก็เป็นบล็อกธรรมดาไม่มีตัวอักษรนะครับ ผลิตที่ลอนดอนนะครับ ซึ่งพบเห็นได้โดยทั่วไปนะครับ สองนะครับบล็อก H นะครับตัว H เล็กๆนะครับ ซึ่งอยู่ซอกข้างวันที่ แล้วก็ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเก้า นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัว H เล็กๆอยู่ ระหว่างซอกนะครับ ส่วนบล็อกที่สามนะครับ มีตัวอักษรย่อ เค เอ็น เล็กๆนะครับ อยู่ตรงกลางซอกข้างวันที่นะครับ แล้วก็ปี หนึ่งเก้าหนึ่งเก้า นะครับ ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเก้า ซึ่งเหรียญ ที่มีบล็อก เค เอ็น ตัวนี้นะครับ ถือว่าหายากสุดๆนะครับ หายากที่สุดแล้วนะครับ ก็ท่านใดที่มีเหรียญอยู่ก็ลองไปสังเกตดูนะครับ สำหรับราคาซื้อขายของเหรียญดังกล่าวนี้นะครับซึ่งราคาซื้อขายก็ขึ้นอยู่กับสภาพ ของ เหรียญและของบล็อกนะครับ จุดสังเกตนะครับ เหรียญที่มีสภาพผ่านการใช้งานมาแล้วนะครับลวดลายเส้นผมและรายละเอียดสึกหรอไปพอสมควรตามภาพเหรียญที่ท่านกำลังรับชมรับฟังกันอยู่นี้นะครับ ซึ่งเป็นปกติของเหรียญที่อายุร้อยกว่าปีนะครับ และเหรียญนี้ที่ท่านกำลังรับชมรับฟังอยู่นี้จะเป็นบล็อกธรรมดานะครับซึ่งไม่มีตัวอักษรตัว H หรือ เค เอ็น นำหน้า เลขปีนะครับสังเกตดูได้นะครับดู เลข หนึ่งเก้าหนึ่งเก้าด้านล่างนะครับถ้ามีอักษร ตัว H หรือ เค เอ็น นำหน้าอยู่ก็ ถือว่าเป็นบล็อกที่หายากพอสมควรนะครับ ราคาของเหรียญดังกล่าวนี้นะครับโดยทั่วไปเหรียญที่ผ่านการใช้งานแล้วก็จะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบถึงเจ็ดสิบ บาทต่อหนึ่งเหรียญนะครับถ้าเหรียญ ที่ยังไม่ผ่านการใช้งานนะครับยังคงสภาพใหม่อยู่นะครับ ราคาก็จะสูงถึงหลักพันนะครับหลักพันบาทนะครับ หลักพันบาท สำหรับเหรียญดังกล่าวนี้นะครับในกลุ่มนักสะสมเหรียญต่างประเทศหรือร้านขายของเก่าจะอยู่ที่ราคาห้าสิบ บาทถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับต่อเหรียญนะครับ ซึ่งเป็นเหรียญที่มีสภาพการใช้งานแล้วนะครับเป็นเหรียญโดยทั่วไปนะครับ ร้าน รับซื้อของเก่าหรือร้านที่รับซื้อเหรียญเก่าโดยส่วนใหญ่อาจจะไม่รับซื้อนะครับ หรือรับซื้อในราคาเหมาเป็นกิโลกรัมนะครับเนื่องจากเป็นเหรียญที่ผลิตมาจำนวนมากนะครับ ซึ่งเหรียญนี้มีการผลิตมากกว่าหนึ่งร้อยล้านเหรียญนะครับหนึ่งร้อยล้านเหรียญจำนวนการผลิตนะครับถือว่าเป็นเหรียญที่หาง่ายนะครับ ฉะนั้นคำแนะนำเพิ่มเติมนะครับจุดสังเกตนะครับจุดสังเกตของท่านที่ต้องการสะสมเหรียญนี้หรือว่ามีเหรียญนี้อยู่ในตัวแล้วนะครับสังเกต ตรงด้านหลังของเหรียญมุมซ้ายของเลขปีหนึ่งเก้าหนึ่งเก้านะครับตามที่ท่านดูอยู่ตอนนี้นะครับ ถ้าเจอตัวอักษรตัว K แล้วก็ตัว N นะครับราคาจะกระโดดขึ้นไปถึงหลักพันนะครับ หนึ่งพัน บาทถึง สามพัน บาท ทันทีนะครับแม้สภาพจะสึกกร่อนนะครับ ถ้าเหรียญนี้นะครับตรงเลขหนึ่งเก้าหนึ่งเก้ามีตัว K กับตัว N อยู่ด้านหน้านะครับราคาจะโดดไปที่ สูงถึง สามพัน บาทนะครับ แต่ถ้าไม่มีตัวอักษรใดๆก็จะเป็นเหรียญสะสมทั่วไปที่มีคุณค่าทางประวัติศาสตร์นะครับ ซึ่งก็ ที่ท่านกำลังรับชมรับฟังกันอยู่นี้ก็เป็นเหรียญที่มีสภาพทั่วไปนะครับราคาก็ยังไม่สูงนะครับอยู่ที่ราคา สิบห้าบาทถึง เจ็ดสิบ บาทนะครับแต่ถ้ามีอักษรที่ได้กล่าวไปแล้วนะครับราคาก็จะโดดไปถึงหลัก หลายพันนะครับอาจจะสูงถึง สามพัน บาทนะครับ ก็ กล่าวโดยสรุปแล้วนะครับสำหรับเหรียญนี้ท่านที่ต้องการสะสมหรือชื่นชอบประวัติศาสตร์ของเหรียญนะครับก็สามารถเก็บสะสมไว้ได้นะครับเพื่อเป็นคุณค่าทางจิตใจนะครับเพราะว่ามันไม่มีการผลิตอีกแล้วนะครับให้คนรุ่นลูกรุ่นหลานได้เห็นเหรียญกลุ่มนี้นะครับ หรือ อ่าเป็นเชิงสัญลักษณ์ที่สะสมไว้นะครับ ชื่นชอบลวดลายบนพื้นเหรียญก็สามารถเก็บสะสมไว้นะครับ เหรียญหนึ่งเพนนีนะครับ สหราชอาณาจักรนะครับ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเก้า นะครับ ซึ่งพระเจ้าจอร์จที่ห้านะครับเป็นรูปกษัตริย์พระเจ้าจอร์จที่ห้าวัสดุทำมาจากทองแดงนะครับ ด้านหลังของเหรียญก็จะเป็น รูปเทพีนะครับ นั่งถือตรีศูลและโล่ลายธงชาตินะครับ แต่เหรียญนี้มันสึกกร่อนไปแล้วนะครับลวดลายอาจจะไม่ชัดเจนนะครับซึ่งเป็น สัญลักษณ์บุคลาธิฐานของเกาะอังกฤษนะครับแสดงถึงความยิ่งใหญ่ทางทะเลนะครับเหรียญนี้ก็มีประวัติศาสตร์นะครับมีประวัติศาสตร์ ถือว่าเป็นเหรียญอายุร้อยกว่าปีมาแล้วนะครับท่านที่ชื่นชอบสามารถเก็บสะสมไว้ได้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับเข้ามาติดตามในเพจในช่องของเรานะครับ จะได้ความรู้เกี่ยวกับเหรียญต่างๆกลับไป เพื่อเป็นประโยชน์แก่ทุกท่านไม่มากก็น้อยนะครับในการสะสม เหรียญเงินตราต่างประเทศที่มีมูลค่าราคาแพงและมีมูลค่าราคาสูงมีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ไม่มากก็น้อยนะครับ วันนี้สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังครับสวัสดีครับ